สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ วันนี้นะคะ ทางรายการ มาถ่ายทำช้างนะคะ ในโครงการ2โครงการทั้งคชอาณาจักรทั้งอบจ.สุรินทร์นะคะ ถ่ายรายการเรื่องจริงผ่านจอแล้วก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่คือ พลายลีโอ นะคะแต่งตัวเป็นช้างศึก เพื่อเตรียมเข้าฉาก เอาภาพบรรยากาศด้านนอกมาให้ชมนะคะ ยืนโยกๆตัวนะคะพลายลีโอ พี่ควานเคยลง ให้ชมหลายคลิปแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ พลายลีโอของเรา เดี๋ยวเราจะพาไปดูเชือกอื่นอีกนะคะ บรรยากาศในงานคนเยอะนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนอกงาน มีแต่หนุ่มหล่อนะคะวันนี้ แต่งตัวเป็นช้างศึก มากันหลายเชือกมาก สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือพลายทองดีใช่ไหมคะ
ครับผม
เข้าฉากหรือยังคะวันนี้
ยังครับยังไม่ได้เข้าเลยครับแต่งตัวไว้ตั้งแต่เช้านู่น
แต่งตัวไว้ตั้งแต่กี่โมงคะ
ประมาณ9 โมงครับ
อ๋อ ประมาณ8 โมงนะคะ
8 โมงเกือบ9 โมงนั่นแหละ
เป็นช้างศึกใช่ไหมคะทองดี
ครับผม
เมื่อกี้ขี่ผ่านมา มี FC มาถามหาทองดีด้วยเจอกันหรือยังคะ
ยังเลยครับ ยังไม่ได้เจอ
ขี่รถเก๋งคันสีขาว
ก็ยังไม่ได้เจอนะครับ
เขาถามหาพลายทองดี
อ๋อ
ยังไม่เจอกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับยังไม่ได้เจอครับ
นี่คือพลายทองดีนะคะ
ผมจะเข้า ครับจะเข้าฉากช้างศึกครับยังไม่ถึงเวลาครับ
ค่ะ พลายทองดีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ประมาณ จะ50แล้วนะครับตัวนี้นะเชือกนี้นะ
จะ 50แล้วนะคะ
ครับ
แต่ยังแลดูแข็งแรงมากเลย
แลดูแข็งแรงอยู่ครับเพราะว่าเจ้าของดูแลดี
โอ้โห
ครับผม
เจ้าของชื่อคุณลุงอะไรคะ
นิธิพัฒน์แสนดีครับ
ค่ะมีช่องด้วยไหม
มีอยู่ครับแต่ยังไม่ค่อยได้ลงเยอะนะ
ค่ะ
นานๆจะลงที
ฝากไปกดติดตามให้
ครับช่องพลายทองดีแฟมิลี่ครับ
พลายทองดีแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ครับผม
FC จากช่องกวยเจียงไปติดตามช่อง
ลายทองดีเป็น
พลายทองดีแฟมิลี่ด้วยนะคะนี่ รูปหล่อเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนั่นคือ
พลายบุญทุ่มครับ
พลายบุญทุ่มนะคะ
ครับผม
นี่ก็รอเข้าช้างศึกเหมือนกันนะคะ
ครับ
ควานหมายไม่อยู่นะคะวันนี้ควานหมาย
บ้านไม้ไปไหน
ไปขี่ช้างค่ะ
อ๋อ
แม่บ้านมาถ่ายรอนะคะ
ครับครับ
ขี่พลายศักใบค่ะวันนี้ ออกงานนี่คือพลายบุญทุ่มนะคะ นี่ก็รูปหล่ออีกหนึ่งเชือกเหมือนกัน เก็บภาพบรรยากาศหลังเฟรมมาฝากนะคะ พลายบุญทุ่มนี่ก็รูปหล่อนะคะ ช้างที่แต่งตัวเป็นช้างศึกนี่มีแต่ช้างงา งายาวๆสวยๆนะคะ ช้างสองเชือกนี้ก็คืออยู่ในโครงการโลกของช้าง เดี๋ยวเราไปดู เชือกอื่นๆอีกนะคะ
หายนิ่งหยอง
ตามไปเลยค่ะ นี่คือ พลายนิ่งหน่องนะคะ ช้างเชือกนี้พี่ควานหมายก็เลยลงคลิปก็เคยลงคลิปเหมือนกันนะคะ ที่ ตอนไปแห่งานแล้วก็ สายตูดนะคะ นี่คือพลายนิ่งหน่อง นี่ก็แต่งองค์ทรงเครื่อง เป็นช้างศึกเหมือนกันค่ะ นี่มีนักท่องเที่ยวมาขอถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่ก็รูปหล่อไม่เบาเลย เก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ นี่นะคะอีกเชือกหนึ่ง ควานกำลังใส่เสื้อนะคะ นี่วันนี้วันเสาร์นะคะนักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อย มาเที่ยวกันนะคะ โอ้โชว์งาด้วยนะคะ หล่อทั้งสองเชือกเลย ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ พี่น้องชาวช้างเราทุกท่านนะคะ มาอีเติร์กชิมือหมอไป พายโจ้นะคะ นี่คือพายโจ้กับพายนิ่งนองนะคะ สวัสดีครับหน่อยลูก นี่นะคะ น้องช้างจะเข้าช้างศึกนะคะ นี่ พายนิ่งนองโชว์ความสามารถนะคะ ใส่ตูดให้ดูนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะเป็นกำลังใจให้พลายนิ่งหน่องด้วย โอ้โอ้โอ้น่ารักมากเลยนะคะ ไม่มีเสียงดนตรีประกอบนะคะ เขาเป็นช้างแสดงในศูนย์คชศึกษาด้วยนะคะพลายนิ้งหน่อง วันนี้ก็ได้เป็นช้างศึกด้วย เก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากันเรื่อยๆ มาขอถ่ายภาพกับ น้องช้างของเรานะคะ โอ้ โชว์นะคะ โชว์ความหล่อ พลายนิ้งหน่องกับพลายโจ้นะคะ เป็นช้างที่มีความสามารถ กันทั้งสองเชือกเลย น่ารักมากเลยค่ะ ได้ค่าขนมด้วย ขอบคุณครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวชอบใจนะคะ ให้ค่าขนมแก่น้องๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ความน่ารักของน้องๆช้างมาฝาก ภาพบรรยายนะคะ นี่มาอีกเชือกแล้วนะคะ พายลีโอ
ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
โอ้ประชันความหล่อนะคะ
ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
นี่ก็น้องบ่อพลอยนะคะ น้องบ่อพลอยกับพี่บัวขาว นี่น้องนิ่มนะคะ พังน้องนิ่ม นี่ช้างศึกมากัน5เชือกนะคะ หล่อมากเลย พายทองดี พายลีโอ พายโจ้นะคะ พายนิ้งหน่อง หล่อมากเลยค่ะ ช้างศึก อีกเชือกหนึ่งก็คือพลายน้ำเพชรนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างของเราจะเข้าฉากแล้วนะคะ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ชาวช้างของเราด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ